คณะหลวงตาบุญชื่น เตรียมสร้างสะพานให้ชาวบ้าน หลวงตาบุญชื่น ในกลุ่มศรัทธาหลวงตาบุญชื่น ผู้ใช้เฟซบุ๊กชื่อ นายสำนึกดี ได้มีการแจ้งว่า เรียนคณะศรัทธาหลวงตาบุญชื่นปี 2564 หลวงตาบุญชื่น ปัญญาวุฒโธ ท่านได้จำพรรษาณ วัดถ้ำแต่ง ถ้ำแฉ่ง อำเภอภูพาน จังหวัดสกลนคร เขตระหว่าง ตำบลกกปะซิว กับตำบลหลุบเลา จากถ้ำที่หลวงตาท่านพักจำพรรษา ต้องเดินออกมารับบาตรห่างจากชุมชนโดยประมาณ 4 กิโลเมตร มีช่วงหนึ่งของเส้นทางที่ต้องเดินข้ามลำน้ำพุง สิ่งก่อสร้างเดิม วางท่อ ทำถนนชำรุด เดินข้ามน้ำไม่ได้ คณะญาติธรรมได้ร่วมกันทำสะพานไม้ไผ่ให้หลวงตาบุญชื่น เดินข้ามมารับบาตรได้เป็นการชั่วคราว หลวงตาบุญชื่น ท่านได้เห็นญาติโยม ข้ามน้ำไปทำกิจของตนเองไม่สะดวก โดยเฉพาะฤดูฝน น้ำในลำธารไหลแรง ท่านจึงได้พิจารณากับคณะศรัทธาให้สร้างสะพานถาวร เพื่อชุมชนได้ใช้ประโยชน์ร่วมกัน คณะผู้ศรัทธาเป็นผู้หาทุน ชุมชนหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ได้ออกแบบตามหลักวิศวกร ให้สอดคล้องกับการใช้งาน ควบคุมการก่อสร้าง เห็นสมควรร่วมกัน ได้ตั้งชื่อว่า สะพานบุญกกปลาซิว ขณะนี้การดำเนินการเรียบร้อยตามประสงค์ของทุกฝ่าย กำหนดการส่งมอบให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องรับไปดูแล เปิดให้ชุมชนใช้ประโยชน์ เช้าวันอาทิตย์ที่ 10 ตุลาคม 2564 จึงกราบเรียนเชิญคณะสายบุญ คณะศรัทธาหลวงตาบุญชื่น ไปร่วมทำบุญส่งมอบสะพาน ตามช่วงวันเวลาที่กำหนด ท่านสะดวกก็เชิญไปรับบุญ ร่วมโมทนาสาธุการพร้อมกันครับ ส่วนแห่งบุญ ส่วนแห่งธรรมที่เราท่านได้ทำร่วมกันมา ร่วมโมทนาร่วมยินดี จะทำให้เราท่านทั้งหลาย อยู่เย็นเป็นสุขทั้งกายและใจ ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากสยามท็อปปิก .com